นี่คือการตัดท่อน้ำยาแอร์นะคะ จะตัดเอาแฟร์ตัวนี้เก็บไว้นะคะ นะคะ นี่คือบานแฟร์นะคะ โดยใช้คัตเตอร์ตัดท่อนะคะ วิธีตัดนะคะ หมุนคัตเตอร์ นะคะ เนี่ย หมุนคัตเตอร์ให้ให้ชน กับท่อแล้วก็หมุน นะคะ แล้วก็หมุนคัตเตอร์ นะคะ พอได้หนึ่งรอบก็หมุนตรงนี้ไปด้วยนะคะ เนี่ย ยึดตรงนี้เข้าไป แล้วก็หมุนอีกรอบ นะคะ ทุกรอบก็ต้องหมุนตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยขาดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ หมุนแบบนี้แล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนแบบนี้นะคะ ให้มันยึดแน่นๆนะคะ นี่ก็คือขาดแล้วนะคะ นะ แล้วก็คลาย นะคะ เนี่ยนะคะ การตัดท่อน้ำยาแอร์ นะคะ เป็นท่อทองแดงนะคะ อันนี้เก่ามากนะคะ แล้วเราก็ เก็บแฟร์อันนี้โดยใช้